แล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวเพราะว่า พระอาทิตย์ตกดินกลัวสายตาพ่อพ่อพ่อกบพ่อกบพ่อภูมินทร์ มองไม่เห็นจะได้กลัวไม่ได้อยู่ร่วมด้วยเราก็เลยขยับเขยื้อนมาใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคิดว่าไม่สัตเพราะว่าพวกเราแต่ละคนเนี่ยคุยกันไม่เก่งสักคนคุยกันได้สามสิบวินาทีเนี่ยคิดว่า ตอนนี้ขอไมค์อีกตัวหนึ่งไปไหน โอเคเดี๋ยวเราจะให้หลวงพ่อท่านเป็นไงบ้างเรียนมาสองวันเนี่ยหลวงพ่อจำได้กี่ท่าหลวงพ่อคู่หลวงพ่อรู้สึกว่าจะโหดหน่อยหนึ่งนะเห็นจับคอหลวงพ่อยังรอดมาได้นะเป็นยังไงบ้าง ให้หลวงพ่อสรุปว่าเป็นยังไงบ้าง จะน่ากลัวไหมพวกเราเรียนไปแล้วจะไปหักคอคนตายหรือเปล่าหรือว่าไม่ตายนะ โอเคเราสาธุหน่อยสาธุ
ครับก็ หม่อมน้าภูฐานนะครับโอ้โห ได้มาอยู่ที่นี่สองวันนะฮะเป็นครั้งแรกด้วยนะที่ที่ที่ได้มาที่ มูลมูลนิธิบ้านครูน้ำนะฮะ
อยู่ใกล้ๆนี่เป็นครั้งแรกด้วยฮะ
เป็นครั้งแรกครับเป็นครั้งแรกแล้วก็มาเชียงรายหลายครั้งแล้วก็เพิ่งได้มาแล้วก็ดีใจไปกว่านั้นก็คือได้มาเรียน
โอ้โห
จัดกระดูกกับพระอาจารย์ถนอมด้วยซึ่งจริงๆแล้วอยู่จังหวัดเดียวกันนะอยู่เชียงเชียงใหม่ อยู่
ที่จริงเดี๋ยวเราเปลี่ยน อะไรจากกระดูกกลายเป็นอะไรนะ นวดอะไร นวดถนอมนะเพราะว่าจัดกระดูกเนี่ยบางครั้งนี่มันใช้ศัพท์จัดกระดูกเนี่ยมันอาจจะไปชนกับ
นวดถนอม
ไคโรแพคติกอะไรหรือว่าอะไรเนี่ยนะไปศัพท์ของเขาเนี่ยเรารู้กันว่านวดถนอมอ่ะนะ
อ๋อได้ฮะเป็นเป็นนวดถนอมเพื่อสุขภาพใช่ไหมฮะโอ้โหดีใจมากเลยคืออยู่เชียงใหม่มา ห้าหกปีก็ยังไม่ได้ไปไปเรียนกับพระอาจารย์นะฮะยังไม่มีโอกาส ตอนนี้ได้มาอยู่เชียงรายนะฮะ ก็ดีใจมากที่ได้มา มา เรียนในครั้งนี้นะฮะก็พอดีมีภารกิจที่ต้องดูแลที่หงหวังพยาด้วยก็ถือว่าเป็นการเติมความรู้นะครับให้กับตัวเองรวมถึงเด็กๆเนี่ย ที่เคยอยู่ที่บ้านครูน้ำเนี่ยคือเอ่อมีความรู้สึกว่า บางครั้งการ การตอกเส้นเนี่ยการนวดตอกเส้นบางทีมันก็ยังไม่ครอบคลุม การดูแลสุขภาพระดับที่มันลึกขึ้นเนี่ยผมว่าการการการจัดกระดูกเนี่ยมันมาตอบโจทย์มันมาเติมเต็มตรงจุดนี้ได้ฮะมันก็เป็นทำให้เราสามารถบริการหรือว่า รักษาผู้ป่วยคนไข้ได้ได้ดีขึ้นเป็นเป็นทางเลือกนะฮะที่เราจะต้องเอากลับไป ฝึกฝนแล้วก็ไปอาจจะมีสามารถไปประยุกต์ปรับใช้กับท่าต่างๆที่เรามีอยู่แล้วด้วยก็ได้นะฮะผสมผสานกันเป็นการ รักษาแบบผสมผสานนะครับก็ถือว่า อันนี้ ก็ ฮะก็ดีใจมากครับต้องฝึกต่อไปนะเด็กๆก็ตั้งใจเรียนแล้วมันมีวิชาอื่นๆที่เราจะต้องไปเรียนอีกเยอะเนี่ยก็แต่ครั้งนี้เนี่ยขอให้เราตั้งใจและนำความรู้ที่ได้ไปไปพัฒนาต่อยอดสืบต่อไปขอบคุณครับ
โอเคสาธุอ่าเดี๋ยวมาทางนี้กันดีวนวนตามเข็มนาฬิกา
ครับ
โตโตนั่นสุดท้ายเมื่อกี้อันนี้ใหญ่สุดละเราเล็กสุดเลย
อาเล็กสุดแล้ว
อ่านะโมนะโมเรียนอันนี้รอบนี้รอบรุ่นแรกหรือว่าครั้งแรกว่าไงเนี่ย
รอบแล้วเนี่ยลูก
อ่า
หลายรอบแล้วค่ะ
หลายรอบแล้วเหรอ
รอบโอ้ยรุ่นพี่เราอีก
เรียนรอบแรกตรงไหนตอนอยู่ในท้องหรือเปล่า ฮะ อันนี้อายุเท่าไหร่เนี่ย
ตอนแรกๆยังไม่ได้เรียนค่ะ
ตอนนี้อายุกี่ขวบแล้ว รู้สึกน่าจะเป็นรุ่นจิ๋วที่สุดนะที่ตั้งแต่สอนมาเนี่ยนะกี่ขวบเนี่ยกี่นั้นกี่ขวบ
ที่ หกขวบ
อ้าวหกขวบอ่ะหกขวบยังไม่ใช่นะแต่มามีรุ่นจิ๋วที่สุดนะสามขวบ
โอ้
ใครต่ำกว่าสามขวบลองยกมือ อ่ะไม่มีอ่ะอันนั้นกี่ขวบ
หมูปิ้งเท่าไหร่
หมูปิ้งเท่าไหร่ ฮะ สองขวบอ่ะ อ๋อถ้าหมูปิ้งสองขวบหมอปิ้งหมอปิ้งอ่ะหมูปิ้ง หมอปิ้งนี่หมอย่างนะนะหมูปิ้งนี่ทะลุกินเน็กเบิกละ ตมาชื่ออะไรนะ อะไรไม่รู้ อ่าชื่ออะไรไม่รู้อ่าอยู่ข้างบ้านนะเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่น ชื่อญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนี่ยอะไรยันดะหรือว่าอะไรตะตะอะไรไม่รู้นะอ่าโอ้ตอนนั้นแม่เขามาเรียนกับอาตมาอยู่ข้างบ้านอาตมานั่นแหละเช้าไม่เช้าก็ประมาณเจ็ดโมงเนี่ยดึงปลุกแม่ตื่นแล้วมามามาไปโรงเรียนไปเรียนนวดถนอมนวดจักระดูกนวดถนอมสุขภาพอะไรก่อนนะ ก็สามขวบนะอ่าก็ตอนนี้น่าจะโตแล้วอาตมาคิดว่าอยู่ราวๆกับ ตอนนั้นสามขวบโอ้นานมากอาตมาว่าตอนนี้น่าจะอยู่ราวๆสิบสี่สิบห้าปีละอ่าก็เหมือนกันสามขวบอันนี้สักสองขวบนี่อันนี้หกขวบนี่ยังแก่ไปละอ่านี่แหละอาตมาจะฝึกหมอตั้งแต่สามขวบห้าขวบเจ็ดขวบอ่าฝึกให้ตอนนี้แหละนะฝึกไม่ได้ก็เนี่ยอีกสักสิบปีมาฝึกใหม่อ่านะสิบปีฝึกเรื่อยๆอ่ะ ขอบคุณหน่อยอ่าอันนี้ รอบนี้ไม่ได้แล้วแต่อาตมาเห็นเขาได้เลยนะ ให้พรโอ้โหอาตมาชอบมากเลยนะให้พรเนี่ยอ่ะให้ให้พรพวกเราก่อนนะเริ่มเริ่มปิดพิธีนี้อ่ะ
อ่า
ให้พร
สัพพีอีกรอบลูก
สัพพีรอบหนึ่งอ่ะ
ทุกคนเป็นมือ
อ่า
ลามะจะให้พรแล้วอ่ะ
อ่า
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรค
น่าจะคนสุดท้ายนะ
เวลาสัมปุมาติภาวันนะ ตาลายโยสุขีเตคายุภาวะอภิวทนาสีเลสนิจังวุฒจตายโน จัตตาโลธัมมาวันทันติอายุวันโนสุขังพะลัง
โอเค สาธุลืมไปอันนี้น่าจะคนสุดท้ายนะเนี่ยเออมาให้พรแล้วก็อิจะถาแล้วก็จบกันเลยเนี่ย
นั่งก่อนลูกนั่ง
นั่งก่อนนั่งก่อนอ่ะพูดอะไรหน่อย อ่ะเป็นไงบ้างเรียนรอบที่เท่าไหร่ละครั้งที่เท่าไหร่ละชื่ออะไร
ไหน เชื่อเบียร์
อ่าอะไรพูดไปเลย
เรียนหลายรอบอยู่ครับ
เรียนหลายรอบแล้วกี่รอบแล้วจำได้
สี่ห้ารอบกว่า
สี่ห้ารอบแล้วอ่าแล้วรอบนี้เป็นไงบ้าง
ดีครับ
ดีอ่ะดียังไงอ่ะ ตั้งใจกี่เปอร์เซ็นต์รอบเนี้ย ชอบท่าไหนที่สุด ชอบดนตรีบำบัดหรือว่าชอบนวดถนอมดนตรีบำบัดครูเอ แล้วแม่หรือว่าชอบท่านอนสมาธิ
ท่านว่าครับ
ฮะ
ท่านว่าครับ
ชอบท่านวด ให้คะแนนกี่คะแนนคะแนนตัวเอง
หกครับ
ฮะ หกคะแนนนะแล้วคะแนนเต็มร้อยอ่ะ ได้หกคะแนนนี่สอบตกเนี่ย ได้หกสิอ่าหกสินะโอเคตบมือหน่อย อ่า อ่า เต่าเต่าไม่พูดเลยวันนี้เต่าอารมณ์ไม่จอย วันนี้เป็นเต่าง่อยเต่าง่อยเต่าง่อยวันนี้เต่าง่อยเลย อ่ะขอชื่อหน่อยแนะนำชื่อหน่อยโรงเรียนเด็กบ้านคุณน้ำต้องอันนี้แต่ต้องกล้าแสดงออก
ผมชื่ออาแปะครับ
ฮะไม่แก่น่าดูเลยอาแปะแล้ว อาแปะนี่แก่แล้วนะเนี่ยอาแปะนี่ต้องเจสีแปะแล้วนะนะแปะสีแล้วนะ อ่า อาแปะทำไมแก่น่าดูเลยทำไมทำไมตัวเล็กนิดเดียวอาแปะแล้วเนี่ยอ่า โอเคอาแปะเป็นไงบ้าง เรียนกี่รอบแล้ว
ประมาณสองรอบครับ
เดี๋ยวเอาไมค์ไปให้แม่กบสัมภาษณ์ดีกว่าแม่แม่แม่ไปแม่กบแม่กบเป็นคนสัมภาษณ์ ใครที่พูดไม่เก่งจะให้แม่กบสัมภาษณ์นะ
ขอบคุณครับ ไงลูกเรียนมากี่รอบแล้วครับ
สองครับ
กี่รอบครับพูดดังๆชัดๆเลย
สองครับ
สองครับแล้วแล้ว แล้ววันนี้เรียนเป็นไงบ้างลูก สนเยอะไหม
สวัสดีครับ
อ่ะเอาประมาณกี่เปอร์เซ็นต์วันนี้ที่ลูกความได้อ่าได้ความรู้วันนี้ลูกได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ คิดว่าตัวเองจะทำได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะสิบเปอร์เซ็นต์นะลูกให้เท่าไหร่
สิบคะแนน
สิบคะแนนนะลูกจะให้เท่าไหร่
สิบครับ
โอ้โหตบมือให้เพื่อนเลยลูก แล้วป้าจะขอสามสัมภาษณ์ความรู้สึกว่าที่ลูกเรียนไปวันนี้ลูกจะนำไปใช้ให้กับใครบ้างครับ จะไปทำให้ใครลูกทำให้เพื่อนทำให้คุณน้ำทำให้ครูพจน์หรือว่าทำให้ใครครับ ผมยังเอาไม่รอดเลยครับขอโทษขอโทษขอโทษ
ได้คนอื่นค่ะ
โอ้เยี่ยมปรบมือให้เพื่อนหน่อยลูกต่อไปเลยครับแนะนำชื่อลูกชื่ออะไรครับน้องอะไรครับ
ชื่อยิ้มค่ะ
อ่าน้องยิ้มวันนี้เรียนเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ ยกมือขึ้นยกไม้ขึ้นลูก
ค่ะ
เรียนมากี่รอบแล้วลูก
ครั้งที่หกค่ะ
เรียนที่หกครั้งที่หกเลยใช่ไหมลูกได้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  ได้ประมาณกี่คะแนนลูกสิบคะแนนนี่ลูกได้กี่คะแนนครับ ทวิตได้กี่คะแนนลูก ได้กี่คะแนนคิดว่าได้กี่คะแนน ดูคิดว่าตัวเองจะทำได้ไหม ยกมือยกไม้ขึ้นลูกเร็วเร็วเร็วเพื่อนยังรออีกเยอะลูก คิดว่าตัวเองจะทำให้คนอื่นได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
สุดยอดปรบมือลูกปรบมือให้เพื่อนหน่อยแล้ว อ่า สุดสวยชื่อน้องอะไรลูกเฮ้ยสุดหล่อสุดหล่อ
น้องอาชาครับ
ฮะ
น้องอาชาครับ
อาจารย์นะอาจารย์เรียนกี่รอบแล้วลูก
สามครับ
สามรอบแล้วว่าตัวเองคิดว่า รอบนี้ตัวเองให้คะแนนประมาณตัวเองกี่คะแนนครับ
ยี่สิบ
ยี่สิบโอ้โหประกบให้สิบเธอให้ยี่สิบสุดยอดปรบมือเลยลูกอ่าต่อไปพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงเรียนกี่รอบแล้วคะ
ก็ถ้าเรียนจริงๆก็รอบนี้เป็นรอบที่สองค่ะ
ค่ะ
แต่ว่ารอบนี้ก็หนูไม่ได้เป็นคนนวดค่ะ น้องเขาเป็นคนนวดให้หนู
อื
หนูก็รู้สึกว่าผ่อนคลายค่ะ
ม ค่ะ
แล้วก็เมื่อกี้พี่คนนี้นวดดึงคอให้หนูอะค่ะ
โอ้
ก็ ดีขึ้นเลยค่ะ
ดีขึ้นเลยนะลูกนะ
เมื่อเมื่อคืนเมื่อคืนนี่คอเคสค่ะ
โอ้ลูกก็ฝันว่าเมื่อวันนี้จะได้ให้พี่เขานอนให้ให้นวดให้โอ้ไม่ใช่เนาะค่ะโอเคลูกขอบคุณมากๆตบมือให้พี่มีแท้หน่อยลูกอ่าต่อไปน้องอะไรคะ
มิมี่ค่ะ
อ่าน้องมีเรียนมากี่รอบแล้วลูก
ก็ตั้งแต่ครั้งแรกค่ะ
แล้วทั้งหมดกี่รอบแล้วคะ
จำไม่ได้
ประกบก็จำไม่ได้เหมือนกันเพราะมาทุกรอบประกบก็ไม่จำสักรอบเลย อ่าแล้วก็รู้สึกว่าครั้งนี้ตัวเองคิดว่าตัวเองทำได้ไหมลูก
ก็ทำได้
ทำได้แล้วหนูคิดว่า คนแรกหลังจากที่เรียนจบไปวันนี้หนูจะทำให้กับใครคะ
ก็ เอาไปทำให้พ่อแม่หรือไม่ก็ทำให้น้องๆที่ป่วยค่ะ
เยี่ยมเลยลูกปรบมือให้พี่เขาหน่อยค่ะคนเก่ง อ่าต่อไปมีย่าลูกอ่านะแนะนำตัวหน่อย น้องอะไรคะคนสวย มาริยาแนะนำตัวหน่อยเร็ว มาคราวที่แล้วยังพูดจ่อยๆอยู่เลย อ่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
มาริยาค่ะ
เอาค่ะแล้วก็เรียนมากี่รอบแล้วคะ
สองรอบ
แล้วก็คิดว่าตัวครั้งนี้ตัวเองจะ โอเคไหมล่ะ
ล้านหนึ่ง
ใช่ใช่ค่ะคราวที่แล้วถูกต้องแล้วค่ะครั้งนี้คนนี้แหละค่ะ
รอบนี้จะให้กี่ล้านไม่รู้เนี่ย
คราวนี้จะให้พระอาจารย์กี่ล้านลูก สี่ล้านโอ้โหสุดยอด
รู้สึกว่าจะมาได้หลายล้านแล้วนะเนี่ยน้อยๆขออีกล้านหนึ่งเนี่ย ล้านแล้วนะ
ค่ะค่ะค่ะคิดว่าตัวจะไปทำให้ใครบ้างไหมลูกทำได้ไหม
แม่ค่ะ
แม่ เยี่ยมเลยลูกพระคุณแม่นะลูกเนาะอ่าต่อไปสุดหล่อคนต่อไปชื่อน้องอะไรครับ
ศิวบุญค่ะ
น้องๆเงียบฟังเพื่อนนะครับ ชื่อน้องอะไรครับ
ศิวบุญครับ
ศิวบุญศิวบุญเรียนมากี่ครั้งแล้วครับ
จำไม่ค่อยได้
เรียนจนจำไม่ค่อยได้เลย
เออ เรียนจนจำไม่ได้แล้วก็ได้ความรู้เยอะไหมลูกได้กี่อ่าสิบคะแนนนี้ให้เท่าไหร่ครับ
สิบคะแนนครับ
โอ้โหได้สิบคะแนนเต็มเลยครับปรบมือให้หน่อยครับเอาไปใช้ด้วยนะลูกนะสิบคะแนนน่ะอ่าต่อไปลูก สวัสดีค่ะน้องอะไรคะลูก
ฟ้าค่ะ
น้องฟ้านะลูกนะน้องฟ้าน้องฟ้าอย่าเพิ่งร้องไห้ลูกอย่าเพิ่งซึ้งลูกหนูเรียนมากี่รอบแล้วคะ
สองรอบค่ะ
สองรอบแล้วหนูคิดว่ารอบนี้หนูโอเคไหมทำได้ไหม
ทำได้ค่ะ
ทำได้นะลูกนะคนแรกที่ลูกจะไปทำให้คือใครคะ
เพื่อนเพื่อนค่ะ
ดีลูกเพื่อนไหนป่วยเพื่อนคนไหนเจ็บนะลูกนะไปทำให้เขาท่าไหนที่ตัวเองทำไม่ได้อย่าพึ่งนะลูกนะเออค่อยๆเรียนรู้ไปเดี๋ยวพระอาจารย์มาอีกค่ะต่อไปเลยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อย อ่า ไม่เอา
สวัสดีค่ะ
อ่า สวัสดีค่ะลูก
ชื่อมิชูนะคะ
ค่ะ
หนูก็เคยเรียนจริงๆจังๆอยู่ครั้งหนึ่งครั้งที่แล้วค่ะ ก็จำได้บางท่าค่ะ แต่รอบนี้นี่ แค่ดู
ช่วยงานอ่า
น้องเขาค่ะ เพราะว่าต้องถ่ายรูปค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็วันนี้ก็ไม่ได้เรียนเพราะว่าทางโรงเรียนเขานัดให้ไปฉีดวัคซีนค่ะ
อ่าค่ะลูก
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะแต่พี่เขาเก่งมากนะลูกนะมีอะไรถามพี่เขานะลูกเนาะค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ ไม่
อ๋อชื่อน้องไม่เหรอลูกอ๋อ
สวัสดีครับ ต้องขอกราบนมัสการพระอาจารย์แล้วก็สวัสดี พี่ๆทุกคนเลยนะครับที่มาวันนี้ผมชื่อกาโละนะครับ ซึ่งก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่นี่ดูแล ผู้ชายนะครับ ซึ่ง ปีก่อนที่พระอาจารย์มาสอนผมก็ได้เรียนอยู่ครั้งหนึ่งแต่ส่วนใหญ่ ไม่ค่อยได้ลงมือทำเพราะว่าดูแลเด็กดูแลความเรียบร้อยของเด็กซะมากกว่า ที่จะลงมือทำนะครับ ก็รู้สึก มีความสุขที่พระอาจารย์มา ทุกปีนะครับ ก็ได้ความรู้เยอะนะครับ ส่วนใหญ่ก็ให้ ครูหมอหน่องนวดเวลาเจ็บ เจ็บอะไรที่ร่างกายอย่างเงี้ย
ค่ะ แต่ตอนนี้ต้องเปลี่ยนนวดให้หมอหน่องบ้างแล้วนะลูกนะ
รู้สึกว่า ครับครับ
เปลี่ยนกันนะลูกเนาะ ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะลูก
ครับขอบคุณครับ
อ่า ต่อไปคนสวยคนต่อไปแล้ว สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
มีเดิน
ค่ะ เป็นไงบ้างลูก เรียนกี่ครั้งแล้วคะ
จำไม่ได้ค่ะ
ค่ะ เอ่อ ก็จำไม่ได้ไม่ต้องจำ เพียงแต่ว่าวันเนี้ยหนู คิดว่าหนูจะไปทำคนอื่นได้บ้างไหม ทำให้คนอื่นได้ไหม รักษาคนอื่นได้ไหม ได้ใช่ไหมคะลูก เออ แล้วก็มีโอกาสก็ดูแลแม่น้ำกับคุณพจน์ด้วยนะลูกนะ และเพื่อนๆนะคะ ค่ะ คนต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชื่อน้องฝนค่ะ
ค่ะ ค่ะ เรียนกี่รอบแล้วลูก
รอบที่สอง
รอบที่สอง คิดว่าวันนี้ป้ากบก็เห็นนะ ว่าหนูพอทำได้ใช่ไหมลูก ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ เก่งมากลูก แล้วก็หนูไปช่วยเพื่อนๆนะลูกนะ ช่วยพี่หน่องนะลูกเนาะ อืม แล้วก็หนูคิดว่าวันนี้ได้สักกี่เปอร์ กี่เปอร์เซ็นต์นะคะลูก สิบเปอร์เซ็นต์ ได้กี่เปอร์เซ็นต์ เยี่ยมมากเลยลูก ขอบคุณมากเลยค่ะ ต่อไปคนสวยนักพากย์คนต่อไป อ๋อ ชื่อน้องอะไรคะ นั่งให้เรียบร้อยแล้ว ค่ะ ชื่อน้องอะไรคะ ค่ะ อ่า น้องเรียนมากี่ครั้งแล้วคะ สองครั้ง คิดว่าจะทำให้คนอื่นได้ไหมวันเนี้ย ได้แน่นอนนะ อ่า โอเค ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อน้องอะไรคะ ค่ะ อ่า เรียนมากี่รอบแล้วลูก ห้าครั้งนี่จำได้ทุกท่าไหมที่พระอาจารย์สอนลูกมาน่ะ หนูเรียนไปแล้ว หนูต้องจำแล้วก็เอาไป ฝึกนะลูกนะ ทำให้แก่ใครไม่ได้ก็ทำให้เพื่อนๆนะลูก เนาะ อ่า โอเคลูกขอบคุณมากค่ะ ต่อไป
ค่ะ ชื่อเกดค่ะ
ค่ะ หนูเรียนมากี่รอบแล้วคะลูก สองค่ะ แล้วก็หนูคิดว่าวันนี้หนูมีความรู้สึกยังไงบ้างที่มาเรียนวันนี้
รู้สึกมีความสุขแล้วก็ได้ความรู้จากพระอาจารย์ถนอมค่ะ
ค่ะ แล้วก็หนูคิดว่าหนูจะไปช่วยใครเอ่ยวันนี้หลังจากที่เรียนไปแล้ว
จะช่วยคนที่ป่วยหรือว่า เพื่อนๆที่ไม่สบายค่ะ
ค่ะ ปรากฏจะจำไหมเนาะ มาคราวหน้าปรากฏจะมาถามอีกนะ ว่าลูกไปช่วยใครได้บ้างนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะลูก สวยๆคนต่อไปชื่อน้องอะไรจ๊ะ
น้องเชอรี่ค่ะ
น้องเชอรี่ค่ะเชอรี่เชอรี่น้องพาย อ่าน้องเชอรี่เรียนมากี่รอบแล้วลูก สองรอบเหรอคะ สองรอบแล้วก็ จำบ้างไม่ได้บ้างไหมคะ ยกมือสิคะยกยกมือได้จำได้ไหมคะ
บางท่าค่ะ
บางท่าใช่ไหมลูกก็ยังดีกว่าจำไม่ได้เลยเนาะเออมีอะไรก็ถามพี่คนสวยข้างๆนะลูกพี่คนสวยก็จะสอนหนูนะลูกนะ มีอะไรก็ช่วยพี่เขาสอนอ่าให้เขามือเคล็ดคอเคล็ดแขนเคล็ดขาเคล็ดก็ช่วยพี่เขานะลูกนะพี่ปลายฟ้าเก่งมากเลยลูก อืมโอเค ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ คนสวยชื่ออะไรคะ
ชื่อปลายฟ้าค่ะ
ค่ะเรียนมากี่รอบแล้วลูกทุกรอบเลยค่ะ
ก็ ครั้งนี้มันเป็นครั้งแรกค่ะที่เจอพระอาจารย์แล้วก็เจอพี่ๆนะคะแต่ว่าเอ่อส่วนของทางแม่กบนี่ก็ เจอมาครั้งที่สอง ค่ะ ก็ รู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็ดีใจค่ะถึงแม้บางท่าหนูจะเข้าใจหนูเป็นคนที่เข้าใจยากค่ะแล้วก็ถึงแม้บางท่าหนูจะอาจจะไม่รู้เรื่องบ้างแต่ก็พยายามค่ะ แล้วก็ มีความสุขสนุกมากค่ะแล้วก็ถ้าอนาคตต่อไปข้างหน้าถ้าหนู เอ่อทำเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เป็นหรือว่าเชี่ยวชาญหนูจะมาดูแลน้องๆแล้วก็ ช่วยเอ่อนวดให้ขาแม่น้ำค่ะ
สุดยอดเลยลูกขอบคุณมากค่ะลูกสวัสดีค่ะต่อไปค่ะ
ขอบ
อ่ะตบมือตบมือตบมือพี่เขาหลอกลวงลวงอ่า อ่าต่อไปลูกน้องอะไรคะ
ชื่อหมีซอค่ะ
ค่ะเรียนมากี่รอบแล้วคะคนสวย
รอบนี้เป็นครั้งที่สอง
ค่ะแล้วรู้สึกไงบ้างลูก ไหวไหม
ตื่นเต้นมากค่ะ
ตื่นเต้นมากเออ
ก็ รู้สึกดีใจค่ะที่พระอาจารย์กลับมาสอนพวกหนูได้
ใช่นะลูกนะแล้วหนูจะเอาความรู้ที่พระอาจารย์ท่านอ่าประสิทธิ์ประสาทวิชาให้เอาไปช่วยคนอื่นอีกไหม
ช่วยน้องๆพี่ๆ
เยี่ยมมากเลยลูกยังไงฝากดูแลพ่อพดแม่น้ำด้วยนะลูกนะ ค่ะขอบคุณค่ะต่อไปค่ะคนสวยแนะนำตัวเองชื่อน้องอะไรจ๊ะ ชื่อน้องอะไรนะ ค่ะหมูหวานนะไม่ใช่หมูกระทะนะค่ะ อ่าหนูเรียนมากี่รอบแล้วเนี่ยหมูหวานน่ะ อืมแล้ววันนี้ได้เรื่องบ้างไหมลูก ได้เนาะเออแล้วก็คิดว่าจะช่วยใครบ้างเอ่ย อ๋อพ่อแม่แม่น้ำสุดยอดเลยลูกค่ะ ฝากไว้นะคราวหน้าพ่อกบจะมาถามนะว่าลูกหมูหวานช่วยใครไปบ้างนะลูกนะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะลูกชื่อน้องอะไรจ๊ะ
ลูกาค่ะ
ค่ะ เรียนมากี่รอบแล้วคะ
รอบนี้รอบที่สี่
รอบนี้รอบที่ สี่นะลูกนะ แต่ป้ากบเห็นแล้วว่าหนูทำได้เนาะใช่ไหมลูก อ่า แล้วก็หนูคิดว่าคราวเนี้ย หนูจะไปช่วยใครบ้างคะหลังจากที่เรียนไปแล้ว
คุณครู
คุณครู คุณครู คุณครูที่โรงเรียนหรือว่าคุณครูที่นี่คะ
ทั้งที่นี่แล้วก็ที่โรงเรียน
เยี่ยมเลยลูก ไงฝากคุณแม่น้ำกับครูอ่าครูพจน์ด้วยนะคะลูก และพี่น้องทุกคนด้วยนะลูกนะ ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะลูก สุดหล่อ ชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อดาวค่ะ
อ๋อเหรอคะตัวเองค่ะ เรียนครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
ครั้งที่สองค่ะ
นี่ครั้งที่สองใช่ไหมคะอ่าไม่ทราบว่า เรียนครั้งที่สองนี้ได้เยอะไหมคะ สนใจมากเลยนี่ใช่ไหม ได้กี่เปอร์เซ็นต์วันเนี้ยคิดว่าตัวเองได้กี่เปอร์เซ็นต์
ได้เจ็ดค่ะ
ได้เจ็ดนะลูกนะ แล้วหนูหนูรู้สึกยังไงที่วันนี้ที่หนูได้มาเรียนกับพระอาจารย์
มีความสุขค่ะ
มีความสุขอย่างเดียวเหรอ <laughs> ได้ความรู้ใช่ไหมคะลูก ไปช่วยคนอื่นเนาะลูกนะ ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ต่อไปน้องอะไรคะ
จันฉายค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ฉายค่ะ
ไฟฉาย เรียนกี่รอบแล้วลูก
รอบนี้ก็รอบที่สามค่ะ
ค่ะ รอบที่สามนี้ได้ได้เรื่องได้ราวไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ แล้วคิดว่าจะไปช่วยคนอื่นไหมคะลูก
ช่วยค่ะ
ค่ะ รับปากมาสามรอบแล้วนะ ได้ช่วยใครบ้าง เดี๋ยวเพื่อนๆไฟฉายได้ไอ้น้องน้องได้ช่วยใครได้บ้างไหมคะ
เพื่อนค่ะ
เพื่อน อะไรท่าที่ตัวเองยังไม่เก่ง ยังไม่ชำนาญ อย่าเพิ่งทำนะลูกนะ เข้าใจไหมคะ มีอะไรก็ถามพี่ๆที่เขาเป็นแล้วพี่หน่องเงี้ยนะลูกนะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ต่อไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า
หนูชื่อแตงโมค่ะ
อ่าพี่แตงโมนะ อ่า น้องแตงโมเรียนกี่รอบแล้วลูก
สองค่ะ
สองค่ะ แล้ววันนี้ได้ได้ เรียนแล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ ขอความรู้สึกหน่อยค่ะ
ดีใจค่ะ
ดีใจ ดีใจแบบไหนบอกมาได้ รู้สึกยังไงบ้างลูก วันนี้ที่ได้มาเรียนวันนี้ ได้วิชาความรู้บ้างไหม
ได้ค่ะ
ได้ แล้วจะไปฝึกต่อไหมคะ ต้องฝึกต่อนะลูกนะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วโอเค ขอบคุณมากค่ะ ต่อไปพี่คนสวยท่านต่อไป ค่ะ ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อผู้นาค่ะ
ค่ะ เรียนมากี่รอบแล้วคะ ทุกรอบเลยค่ะ ค่ะ ทุกรอบค่ะ แล้วก็ได้ไปใช้วิชาที่พระอาจารย์สอนบ้างไหมคะลูก เก่งมากเลยลูก อ่า แล้วก็ ยังไงถ้าไงมีโอกาสก็ไปช่วยพี่หน่องนะลูกเนาะ เวลาพี่หน่องไปเปิดบูธเปิดอะไรที่ไหน แต่นวดฝ่าเท้าหนูก็เก่งอยู่แล้วเนาะลูกเนาะ ค่ะ ต่อไปนะลูกนะ ขอบคุณมากค่ะ คุณหมอว่าไงคะ
ค่ะกับเอ่อนมัสการพระอาจารย์ถนอมแล้วก็พระครูนะคะแล้วก็กับสวัสดีแม่กบนะคะทุกๆคนค่ะชื่อสร้อยค่ะค่ะก็เป็นครั้งแรกที่ได้ได้เจอพระอาจารย์ถนอมนะคะหนูอยู่นี่มาตั้งแต่เด็กแล้วแต่ว่าไม่เคยได้เจอพระอาจารย์เลยเพราะว่าส่วนใหญ่หนูไปเรียนข้างนอกค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็เรียนจบมาในคณะกายภาพบำบัดและเวชศาสตร์การกีฬาค่ะจากม.รังสิตแล้วก็กลับมาช่วยงานแม่น้ำค่ะตอนนี้แล้วก็ก็ดีใจค่ะเป็นครั้งแรกที่ได้เรียนที่ได้ศึกษากับพระอาจารย์ถนอมนะคะแล้วก็เมื่อวานเมื่อวานก็ไม่ค่อยได้เต็มที่เพราะว่าเนื่องจากว่ามีภารกิจนิดหน่อยค่ะแต่ว่าวันนี้ก็ได้ได้มามาเต็มที่กับน้องๆแล้วก็ได้เรียนรู้เต็มที่ค่ะแล้วก็มันมีบางท่าที่ที่พระอาจารย์ถนอมได้สอนค่ะอย่างเช่นพวก cervical traction ก็คือกระดูกคออย่างเงี้ยค่ะพวก spine lumbar traction อะไรเงี้ยคือตอนที่เรียนอ่ะได้เรียนบ้างค่ะแล้วก็มันมีบางท่าที่พระอาจารย์เสริมเข้ามาก็ยังไม่เคยได้เรียนอะไรเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของเอ่อกล้ามเนื้อค่ะกล้ามเนื้อเส้นประสาทอะไรอย่างนี้มากกว่าในสายที่หนูเรียนนะคะค่ะอันนี้ก็เป็นอีกความรู้หนึ่งเป็นเสริมเข้ามาที่หนูสามารถไปต่อยอดได้อย่างเงี้ยค่ะค่ะเพราะว่าทุกวันนี้ก็บำบัดน้องเทวาอยู่ค่ะน้องเต่าค่ะก็อาจจะนำความรู้ที่พระอาจารย์สอนวันนี้ค่ะไปประยุกต์ใช้ร่วมด้วยในการบำบัดของหนูค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่ออะไรครับ
อาหยาครับ
ครับผม แล้วเรียนกี่ครั้งแล้วครับ
สองครั้งครับ
ครับ แล้วคิดว่าครั้งนี้ผมจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ ได้กี่คะแนนครับ สิบคะแนน
แปด
โอ้ สุดยอดเลยลูก นำไปใช้ด้วยนะลูกนะ
ครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับ ท่านต่อไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ่า ผมชื่ออะไรครับ
ตามมือครับ
ครับผม เรียนกี่ครั้งแล้วครับ
สองครับ
สองครับ แล้ววันนี้โซนกี่รอบแล้วครับ เอ้ย ได้วิชาความรู้กี่รอบแล้วครับ
หลายรอบแล้วค่ะ
ครับแล้วหนูคิดว่าหนูจะไปช่วยคนอื่นได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่าอย่าไปเล่นแล้วก็เอาท่าบางท่าไปเล่นนะลูกนะ เนาะวิชาความของพระอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์นะลูกนะ ครับผมต่อไปพี่ต่อไปพี่คนสวย
สวัสดีค่ะหนูชื่อเปิ้ลนะคะ
ค่ะ
เรียนมาสี่ครั้งแล้วค่ะ ก็เรียนตั้งแต่ตอนอยู่ป สาม ความรู้ที่หนูได้ก็จะไปนวดให้ครูบาอาจารย์หรือว่าพี่เลี้ยงที่หนูว่าพ่อแม่ค่ะ
โอ้เก่งมากเลยลูก พี่เขาเก่งนวดฝ่าเท้ามากๆเลยนะลูก ค่ะต่อไปครับสวัสดีครับ
ผมชื่อสถินะครับเรียนครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สี่แล้วครับ และครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สี่แล้วครับ
ครับ
ที่ จำได้เยอะสุดนี่ก็คือท่านอนคว่ำครับ
อืมเยี่ยมเลยลูก อ๋อพอแล้วเหรอครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อโชคครับ
ครับ
ก็ ที่ผมเคยเรียนมาตั้งแต่ต้นยันจบครับ
ตั้งแต่ต้นยันจบนี่เรียนกี่รอบแล้วครับ
นับไม่ถ้วนครับ
โอ้สุดยอดแล้วก็ไปช่วยคนอื่นได้ไหมครับ
ได้ครับ
ช่วยเพื่อนๆได้กี่คนแล้วครับ ได้
ยังไม่
ได้ทำให้พี่หน่องบ้างไหมครับ
เคยครับ
โอ้เยี่ยมสุดยอดเลยลูก อ่าต่อท่านต่อไปครับ อ่าอย่าหลบไมค์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับ
ผมชื่อเด็กชายปัญญา
ครับ ผมผมเรียนกี่รอบแล้วครับ
ไม่รู้ครับ
อ่าผมคิดว่าผมเรียนได้กี่รอบแล้วล่ะครับ ครั้งนี้ครั้งที่เท่าไหร่ครับอ๋อสองรอบก็ยังดีครับอ่ายังไงนะลูกนะไปช่วยเพื่อนด้วยนะลูกนะ
สองรอบกว่า
อ่าฝากดูแล พ่อพจน์แม่น้ำด้วยนะครับ <laughs> แล้วต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ เรียนมากี่ครั้งแล้วครับ
สองครั้งครับ
ครับ แล้วได้ช่วยคุณเพื่อนบ้างไหมครับคุณเพื่อนเพื่อนอ่ะได้ช่วยไหมครับ
ช่วยครับ
ครับช่วยอะไรครับ ไม่เป็นไร